ถือเป็นโปรเจกต์ซีรีส์วายที่น่าจับตามองอย่างยิ่งของค่ายวิวไทยแลนด์ในเครือโปรอิมเพรสอินเตอร์กรุ๊ป โดยผู้บริหารคนเก่งคุณเอ๋ ลภัสกร สกุลภัทรกรวงศ์ พงษ์วัฒธิกร ที่หวนคืนกลับมาจับงานธุรกิจบันเทิงอีกครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี ล่าสุดร่วมกับพันธมิตรผู้สนับสนุนอย่าง N-Health หรือบริษัท National Healthcare System จำกัด ในกลุ่มโรงพยาบาลเครือ บี ดี เอ็ม เอส จัดกิจกรรมตรวจสุขภาพ เช็คความพร้อมให้กับน้องๆนักแสดงนำทั้ง สิบหก คนของซีรีส์ เนื่องจากซีรีส์มีนักแสดงนำถึง สิบหก คน โดยในเดือนพฤษภาคมนี้ที่จะมาถึง มีการเปิดตัววันแฟนมิทติ้งในไทยพร้อมปล่อย pilot teaser แรกออกมา และนอกเหนือจากนี้ วิวไทยแลนด์ยังได้ร่วมกับทางค่าย ดี เอฟ เอฟ Studio ของอเมริกา จัดกิจกรรม Fan Meet and World Tour ไปในอเมริกา ยุโรป และเอเชียอีกด้วย ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ของซีรีส์วายที่มีการนำกิจกรรมอีเวนต์มาเปิดตัวนักแสดงและจัดแฟนมิตก่อนที่ซีรีส์จะออกอากาศ
คือจริงๆเราเป็นผู้จัดด้วยอะไรเงี้ยค่ะทำไมถึงต้องเลือกที่นี่คะที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่า N-Health อะค่ะของที่นี่เลย
ครับก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับ N-Health ก็เป็นอีกหนึ่งพันธมิตรของ Born To Be Y The Series นะครับที่เราจับมือกันเนาะแล้วเราเองเนี่ยทุกวันนี้น้องๆอย่างที่บอกว่าทำงานกันหนักมากนะครับเพราะว่าต้องแข่งกับเวลานะครับเราก็เลยเล็งเห็นความสำคัญของสุขภาพน้องนะครับรวมถึงว่าพอได้เข้ามาทำความรู้จักมาพูดคุยกับทาง N-Health แล้วเนี่ยเราก็เห็นตรงกันเลยว่าถึงเวลาที่น้องๆเนี่ยต้องเช็คร่างกายแล้วทุกอย่างต้องมีการ check up เนาะว่าพร้อมหรือไม่พร้อมนะครับก็เลยเป็นที่มาของการที่ร่วมมือกันกับทาง N-Health นะครับในการจัดแพ็กเกจตรวจสุขภาพให้กับน้องๆนักแสดงของเรา ที่เราบอกกันว่าฟิตความพร้อมก่อนออกกองนะครับในวันนี้
แสดงว่าเราก็คือเป็นคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจในเรื่องสุขภาพไหมคะซีรีส์เรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
Born to Be Y The Series
ใช่ครับด้วยความที่ซีรีส์ของเรานักแสดงนำเยอะมากต้องบอกว่า สิบหก คนเนี่ยคือนักแสดงนำหมดเลยนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยมีความสำคัญเท่าเทียมกันทุกคนในเรื่องนะครับเรื่องสุขภาพก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่เรามองว่าต้องให้ความสำคัญกับน้องๆทุกคนที่ทำงานกับเราครับผม
ค่ะอันนี้คือจะไม่เปลี่ยนแล้วเนาะแสดงว่าครบทีมพร้อมที่จะถ่ายทำแล้วใช่ไหมคะ
ครบทีมแล้ว ใช่ครับครบทีมแล้วพร้อมที่จะถ่ายทำแล้วขอวนกลับมานิดนึงนะครับตอนแรกเราจะมีคิว
ค่ะ
on air พฤษภาคมนี้
ค่ะ
นะครับแต่เรามีเลื่อนไปช่วงกันยา
ค่ะ
นะครับช่วงนี้เราก็เลยหยิบเอาอีเวนต์เข้ามาแทนตามที่น้องๆบอกนะครับก็จะมีอีเวนต์ในเรื่องของเร็วนี้จะมี fan meet ในประเทศช่วงเดือนพฤษภา
ค่ะ
นะครับเป็นการเปิดตัวน้องๆนะครับร่วมกับพันธมิตรของเราเนี่ยแหละครับผมแล้วก็จะมีโรดโชว์ไปต่างประเทศต้องบอกว่าเป็นเหมือนกับ
ค่ะ
World Tour ของซีรีส์วายนะครับที่มาก่อนซีรีส์ on air ตอนนี้มีสามประเทศในเอเชียแล้วก็มีเท็กซัสอเมริกาที่ติดต่อเราเข้ามานะครับก็เดี๋ยวเราจะมีความคืบหน้าอัปเดตกันครับผม
นอกจากต่างประเทศนอกจากอเมริกาแล้วเรายังจะมีแบบพันธมิตรเพื่อนบ้านอื่นๆอีกไหมคะที่จะเป็นอีเวนท์ที่นำร่องอะค่ะ
ยินดีเลยครับรออยู่ <laughs> นะครับจริงๆก็มีมีการพูดคุยเข้ามาเรื่อยๆนะครับทั้งในประเทศเองต่างประเทศเองเหมือน N-Health เหมือนกันก็เป็นอีกหนึ่งพันธมิตรที่ให้การสนับสนุนพวกเรานะครับในการดูแลเรื่องสุขภาพของน้องๆนะครับต้องบอกว่าที่นี่ตอบโจทย์เรามากเรื่องของสุขภาพดีที่บางคนเราคิดถึงผู้ใหญ่หรือต้องสูงอายุนิดนึงถึงจะต้องมาตรวจสุขภาพแต่จริงๆแล้วพอได้พาน้องๆเข้ามาเนี่ยเรารู้เลยว่าทุกคนเนี่ยทุกเพศทุกวัยเนี่ยเหมาะที่จะได้กับการตรวจสุขภาพนะครับ
บางคนแอบกลัวค่ะพี่เอ๋ว่าแบบ เจาะเลือดเจ็บมากนู่นนี่นั่นมากแล้วก็บรรยากาศต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่นี่แตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะ
ครับ คนที่เจาะแล้วเจ็บไหมครับ มีใคร
ไม่เจ็บ
เจ็บไหมคะ
ชิลมาก
ชิลมากต้องบอกว่าด้วยตั้งแต่บรรยากาศที่ก้าวเข้ามาที่ N-Health นะครับ รวมถึงพนักงานที่นี่เองนะครับ หรือว่ารูปแบบการตกแต่งดีไซน์ของที่นี่เนี่ย ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย relax กับทุกคนที่เข้ามา ไม่เหมือนโรงพยาบาล ไม่เหมือนเราเข้าไปคลินิกหรือแลบที่ตรวจสุขภาพนะครับ ก็จะ relax เมื่อเรารู้สึก relax แล้วผ่อนคลายแล้วเนี่ย เราก็ลืมความเจ็บไปได้เลย แล้วก็พร้อมกลับมาพบผู้เชี่ยวชาญต้องบอกว่าทราบว่าที่นี่เนี่ยเรามีตั้งแต่นักเทคนิคการแพทย์เป็นผู้ให้บริการเจาะเลือดและให้คำแนะนำเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราก้าวเข้ามาที่ N-Health เนี่ยเรียกได้ว่าสบายใจแล้วก็อยู่ในบรรยากาศที่อบอุ่น แล้วก็ลืมความกังวลลืมความกลัวไปได้เลยครับผม
รอนานไหมคะผลที่ที่เราจะต้องตรวจอะค่ะพี่เอ๋
ไม่นานเลยครับที่นี่ที่นี่มีทั้งระบบที่สามารถเข้ามาฟังผลได้เองเลยนะครับ รวมถึงระบบออนไลน์นะครับที่สามารถฟังผลทางแอปพลิเคชันหรืออีเมลก็ได้นะครับ หรือว่ามีเจ้าหน้าที่ที่เราสามารถติดต่อนัดหมายให้โทรกลับไปแจ้งผลก็ได้ โดยที่ไม่ต้องกลับเข้ามาเองนะครับ ที่นี่ก็มีบริการครบทุกรูปแบบเลยครับผม
สมมุติว่าถ้าเราอยากตรวจพรุ่งนี้วันนี้เราสามารถเตรียมตัวได้เลยไหมคะและนัดเข้ามาเตรียมตรวจได้เลยไหมคะ
ได้เลยครับ ไม่ยากเลยครับ ติดต่อที่ ไลน์ at nhealth ได้เลยครับ ตรงตัวเลยครับ at sign นำหน้านะครับ แล้วก็ nhealth นะครับ ก็สามารถคุยแล้วก็จริงๆ โปรแกรมการตรวจร่างกายเนี่ยไม่ได้มีแค่ตรวจสุขภาพพื้นฐานทั่วไปมีโปรแกรมหลายๆอย่างมากที่บางทีผมมาเองวันนี้ผมก็เพิ่งรู้ การตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงนะครับ ที่บางคนไม่รู้เลยว่าเอ๊ะเราแพ้อะไรหรือเปล่าบางทีอาการแพ้ไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อเรากินแล้วเป็นเลยทานแล้วเป็นเลยนะครับมีอาการ สองสาม วันเกิดผื่นคันหรือแพ้มาน้องบางคนที่เพิ่งตรวจน้องเกรนเนี่ยคือตรวจก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเอ้ยเรามีอาการภูมิแพ้อาหารแฝงอยู่
ใช่
หรือปัญหาเรื่องของมลพิษที่เกิดขึ้นในภายนอกอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มีโปรแกรมอะไรหลาย ๆ อย่างที่ลองโทรมาปรึกษาหรือลองติดต่อ add ไลน์มาปรึกษาที่เหมาะกับคนกรุงเทพหรือคนชีวิตคนเมืองทุกวันนี้เยอะมากครับผม
แพงไหมคะพี่เอ๋
ไม่แพงต้องบอกว่าหลาย ๆ คนดูเรื่องแบรนด์หรืออะไรจะกลัวกังวลอะไรต่าง ๆ นานานะครับแต่บอกได้เลยว่าราคาเนี่ยถือว่าคุ้มมาก แล้วก็เรามีเจ้าหน้าที่ที่เรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนักเทคนิคการแพทย์เนี่ยการที่ได้คุยได้มาปรึกษากับเจ้าหน้าที่พวกนี้ผมถือว่าราคาคุ้มมากและถูกมากเลยครับผม
อืมฝากนิดนึงค่ะสุดท้ายท้ายสุดเลยค่ะมีใครอยากฝากไหมคะน้องๆฝากซีรีส์ก็ได้ค่ะฝาก
ใครอยากฝากให้น้องๆฝากอีกนะครับ
N-Health ก็ได้ค่ะ
ฝากซีรีส์หนึ่งแล้วขอฝาก N-Health อีกหนึ่งแล้วกันครับอ่าได้เลยครับ
อีกหนึ่งก็ได้ค่ะช่องทางนะคะ
ฝากซีรีส์
ได้เลยครับ
ก็อยากฝากซีรีส์กับทุกคนนะครับว่าฝากติดตามผลงานจากพวกเรานะครับทุกคนทาง Born to Be Born to Be Y The Series นะครับ
To be Y The Series
แล้วก็อยากจะบอกว่าทุกคนเนี่ยทั้งพวกเราและทีมงานเต็มที่กันทุกคนครับ
ค่ะและ N-Health ล่ะคะฝาก N-Health นิดนึงค่ะสำหรับคนที่รักในเรื่องของสุขภาพค่ะ
ไงก็ผมก็เป็นตัวแทนแล้วกันนะครับก็เป็นตัวแทนในการขอบคุณผมเองและเพื่อนๆขอบคุณ N-Health ที่วันนี้ก็ได้มาตรวจเช็คสุขภาพแล้วก็ดูแลพวกเราอย่างดีเลยครับผมยังไงก็ถ้าใครสนใจนะครับสามารถให้ N-Health เป็นตัวช่วยในการช่วยสุขภาพของทุกคนได้เลยนะครับผม
ได้มีน้องๆอะไรอยากจะเพิ่มเติมอีกไหมคะมีใครอยากเพิ่มเติมไหมคะพูดได้นะคะ ตัวแทนมีใครอยากเพิ่มเติม
ก็เดี๋ยว ฝากเป็นช่องทางการติดต่อของที่นี่นะครับ ก็จะเป็นนะครับ Facebook นะครับ N Health Thailand นะครับ แล้วก็ ไลน์ แอดนะครับ N Health นะครับ แล้วก็ call center นะครับ N Health นะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด หก สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับในก็ขอให้เป็นหนึ่งทางเลือกของทุกๆคนนะครับ
ครับขอบคุณ